ก้มหัวลงหน่อยครับก้มหัวลงหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอข้างหลังหน่อยครับก้มหัวลงนิดนึง รายการนี้ก็เป็นรายการที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนนะครับซึ่งผมเป็นประธานสหพันธ์อยู่เราก็มีความมุ่งหวังนะครับที่จะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในภูมิภาคนี้นะครับยกระดับจากกีฬาสมัครเล่นให้เป็น อาชีพนะครับเราพยายามที่จะส่งเสริมให้ ทีมหรือว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ได้มาให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนากีฬาอาชีพด้วยเราถึงได้เริ่มการแข่งขันรายการนี้ขึ้นมานะครับเป็นครั้งที่สองนะครับรายการนี้ก็เราในช่วงแรกเนี่ยเราก็พยายามเอาประเทศที่มีการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลที่ดีๆเนี่ยมาแข่งกันและเราก็เริ่มคัดเลือกจากประเภทหญิงนะครับซึ่งก็มีอยู่สี่ประเทศก็คือฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียนะครับเวียดนามและก็ประเทศไทยเรา ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าจากการที่เราได้ดู AVC คัพที่ผ่านมา เราก็จะเห็นพัฒนาการของ ทางฟิลิปปินส์กับเวียดนามเนี่ยได้เห็นว่าเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็เหลือแต่อินโดนีเซียที่ไม่ได้ไปร่วมการแข่งขันซึ่งก็เชื่อว่าอินโดนีเซียเนี่ย ก็เป็นประเทศที่ มีพัฒนาการที่ดีนะครับจากการที่เราได้คุยหารือกับทางผู้บริหารเขาเขาก็พยายามนะครับมีความพยายามเขาพูดถึงขนาดว่าเขากำลังคิดที่จะ หาโค้ชทีมต่างชาตินะฮะมาเป็น โค้ชทีมหญิงของเขานะครับซึ่งอันนี้ให้เห็นว่าเป็นพัฒนาการที่ดีเพราะฉะนั้นการแข่งขันรายการนี้ ถึงแม้ว่าเราจะดูว่ามีศักดิ์ศรี สูงกว่าทีมอื่นแต่เรียนว่าเราจัดเพื่อยกระดับพัฒนา กีฬาอาชีพของภูมิภาคนี้นะครับให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการเตรียมทีมของทีมชาติไทยหรือความมุ่งหวัง ก็แน่นอนครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าอาเซียนอยู่ในซีเกมนะครับที่ผ่านมาหรือว่าในซีเกมที่ก่อนๆหน้านี้มาสิบกว่าปีเราก็ได้แชมป์ติดต่อกันมาแน่นอนครับรายการนี้ ก็สถานเดียวก็คือทีมไทยต้องได้แชมป์นะครับซึ่งก็บอกกับโค้ชไปแล้วอันนี้เราไม่ได้ไปประมาททีมอื่นนะครับหรือว่าไม่ได้ไปดูถูกทีมอื่นแต่เรามองว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าอาเซียนเราก็จะ ต้องรักษาสถานะของเราให้ได้นะครับในส่วนของการ ทีมเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการผสมผสานกันนะครับระหว่างชุดหลักกับชุดใหม่แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการ เตรียมความพร้อมสำหรับการที่จะไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในเดือนกันยายน